โอเค อันนี้ใส่ เดี๋ยว อันนี้อะไรอ่ะป้อม
นอน
ป้อมนี้อะไร
แบ็กโซเดอร์ไฟ
Black Soldier Fly โอ้โห หนอนแมลงวันลายนะ
จ้ะ
ปามี มาดูซินี่คืออะไรปามีเอาอันนั้นใส่หน่อย เอาสีขาวๆนี่ใส่หน่อยครับ เร็วปามี
ไม่เอาแล้ว
อ่ะ
อันนี้เห็นมันมาแล้ว
มาดู อันนี้บ่ออะไรครับ
โอ้ปลาดุก
นี่ ปลาดุก และอันนี้ก็คือ หนอนแมลงวันลาย
เอ
อ่ะป้อมหยิบโยนไปทีละนิด
ไม่กด
มามีเอาโยนไหม
พ่อไม่กด
อันนี้โยนสิ
อืม
ไม่เอากลัว
หัวที่ไหนหนูไป
กลัวมันยุกยิกนะ
เดี๋ยวนะป้อมถือไว้ก่อน เอาป้อมนี้มาถ่าย
ฟันหัก
แป๊บนึงนะอ่ะเดี๋ยวไปถ่ายตรงนู้นก่อน ตรงนู้นเดี๋ยวเดี๋ยวขอซูมนิดนึงนะ อ่ะป้อมลองโยนสิ โยนเดี๋ยวก่อนต้องโยนไปให้ไกลนิดนึงทางนู้นนะ ใช่ อ๋อมันอยู่ตรงนี้นะส่วนใหญ่มันจะอยู่ตรงนี้กันนะ
จ้ะมันจะมาอยู่
อืม
มุมมุม
เดี๋ยวนะ ลองอย่างนี้เลยดีกว่า นี่
ปาด
อุ้ย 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 อุ้ย
ปลาได้กินแข็งเลย
ปลาได้กินแข็งแรงหรือป้อม
ครับ
จริงเหรอ
จริง แม่พงวันนี้ก็ได้ ได้เหมือนกัน
อืม
มันมันจะมาอยู่ ปลาไอเนี่ย พวกปลาซิวพวกปลาหางแดง
อ๋อ ใช่
ตัวเจม
อ่ะอันนี้เอาไปทางนู้น โอเคไป